ไปทำกับข้าว ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ้ยจำปาดงนะคะ นี่แม่เจ้ยจะมาเก็บมะเขือพวงนะคะ ไปทำกับข้าวกับปลานะคะ ตอนเย็นนี้เนาะ มีทั้งมะเขือพวง มีทั้ง จะเก็บมะเขือพวงนะคะ ไปทำอาหารนะคะ กินผักหวานกินอะไรก็มาเยอะแล้วเนาะ เพราะว่าผักหวานก็มีเยอะนะคะ FC เดี๋ยวจะเก็บเอามะเขือพวงนี่แหละไปนึ่งจ้ำแจ่วเนาะ อ่อนๆนะคะ มะเขือพวงเนาะ เราก็จะเก็บเอา โอ้ อันนี้ไม่เป็นตากินก็ไม่เอา นี่นะคะ ผักหวานก็มีเยอะ แต่ผักคอนแคนดอกกระเจียวเนาะ หมดหน้าแล้วนี่ ดอกคอนแคนนะคะ เยอะมากเลย มันไม่เป็นดอกแล้ว ออกดอกแล้ว โอ้ นี่จะมาดูนะคะ จะมาดูลูกชายทำอะไรเนาะ นี่นะคะ นี่นะคะ เพื่อนบอกว่าจะทำบริเวณนี้จะเลี้ยงอึ่งนะคะ FC หน้านี้หน้าอึ่งแล้ว เพื่อนจะเอาอึ่งมาปล่อย ลูกชายก็มาทำได้หลายวันแล้ว ไม่ได้มาทำกับลูกเนาะ บริเวณนี้นะคะ กว้างขวางเนาะ จะเอาอึ่งมาเลี้ยงนะ เป็นขอบสี่เหลี่ยม โอ้ เข้าดูในอะไรเนาะ ถึงอยากจะเลี้ยงอึ่งกัน นี่นะคะ ทำเป็นแบบนี้เนาะ โอ้ นู่นไปสุดนู่นเลยนะคะ อ้อมอ้อมไป อ้อมไปจนถึงนู่นเลย โอ้ ไม่ธรรมดานะคะ ลูกชายแม่เจ้ย ทำไป ทำไปทำมา สวนก็มีเยอะแล้ว สวนก็มีเยอะแล้ว จะมาเป็นทำเป็นที่เลี้ยงอึ่ง เลี้ยงอึ่งอ่าง <laughs> โอ้ มันจะไม่ออกไม่ได้บ้างคะ FC แต่ก็นี่นะคะ แน่นหนาถาวร เขาก็ขุดลงไปเยอะเนาะ กลัวว่าอึ่งมันจะมุดลงไปบ่ นี่นะคะ ทำเป็นแบบนี้ ทำในที่สวนผักหวาน สวนชะอม นี่นะคะ ทำไปสุดโน่นเลยนะคะ FC โอ้ย ลูกชายข่อยมาสิคิดเฮ็ดเอี้ยงอึ่งเลี้ยงหยังเนาะบาดนี้ ผักหวานก็มีเยอะแล้วนี่ ผักหวานมันก็แตกออกเยอะ สวนผักหวานก็เต็มเลยนะคะ เป็นแถวเป็นแนวแบบนี้จะสวนผักหวานหมดเลย ต่อไปก็จะคิดทำเลี้ยงอึ่ง โอ้ ตามธรรมชาติมัน นี่นะคะ สวนผักหวาน ผักหวานก็เยอะแยะ โอ้จะทำเป็นแบบไหนเนาะเลี้ยงอึ่งนี่ เดี๋ยวเรามารอดูนะคะว่า เขาจะทำอะไร ผักหวานก็เยอะแยะนะคะ มีแต่ยอดอ่อนๆเต็มต้นนะคะ โอ้ นี่แหละ อันนี้จะออกหมากด้วยนะคะ เอาไป เดี๋ยวแม่เจ้ยก็จะเก็บไปนึ่งจ้ำแจ่วแล้วเนี่ยค่ะมะ <laughs> เป็นหมากนะคะ เป็นพวงแบบนี้นะคะ หมากผักหวาน เห็นไหมคะ FC หมากอ่อนๆแบบนี้นะคะ กินได้นะคะ แต่พอใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเนี่ยมันก็จะโชกซุก <laughs> แต่คงไม่สมบูรณ์นะคะ เอาไปก้านี่คงจะออกบ้างไม่ออกบ้างเนาะแถวๆนี้นะคะ นี่แหละหมากผักหวาน ลูกอ่อนๆแบบนี้ไปนึ่งจ้ำแจ่วนะคะ FC นึ่งจ้ำแจ่วกินเนาะ มาทำเป็นหลังคานะคะ ทำเป็นหลังคาแบบนี้นะคะ จะเลี้ยง ทำเป็นโรงเลี้ยงอึ่ง โอ้ลูกชายค่อยนี้ไม่ธรรมดานะคะทำอะไรหลายสิ่งหลายอย่างเนาะ นี่นะคะ จะขุดตรงนี้แล้วจะทำอะไรอีกเนาะ ขุดดินเลี้ยงอึ่งอ่างค่ะ FC นี่เขาจะทำขอบแบบนี้นะคะ รอบๆเป็นตารางสี่เหลี่ยมนะคะ แต่ก็กว้างมากเลยนะ FC แล้วก็จะขุดบ่อนะคะ ฝั่งนี้จะขุดบ่อ ขุดบ่อตอนนี้ปลายังเหลืออยู่เดี๋ยวก็จะเอาปลาออกแล้วก็จะเอาอึ่งอ่างมาไว้ที่นี่นะคะ FC มันจะเป็นบ่อเนาะเลี้ยงอึ่งอ่างนี่จะเขาก็จะขุดดินนะคะ นี่แหละลูกชายนะคะ มีความคิดจะทำอะไรแบบนี้ ไปค่ะ FC ไปดูกันฝั่งโน้น เลี้ยงอึ่งอ่างนี่นะคะ หัวอาหาร เขาก็จะมาทำตรงนี้ เลี้ยงผักหวานยังไม่พอ มีหลายสิ่งหลายอย่างนะคะ เป็นกล้วยไม้กล้าพันไม้อะไรนี่ ทำเป็นหลายสิ่งหลายอย่างเนาะ จะเป็นขอบๆนะคะ ขอบสี่เหลี่ยมแบบนี้ เลาะลงไปจนสุดนู่น เป็นตารางสี่เหลี่ยมเลยเนาะ นี่จะเป็นทางออกนะคะ ทำอะไรหลายสิ่งหลายอย่างเนาะ ลูกชาย สวนผักหวานก็มีเยอะนี่ เต็มต้นเลยนะคะ ผักหวานทุกต้นเนาะ เก็บขายเก็บขายนะคะ เมื่อเช้าก็มาเก็บขายแล้วนะคะ แต่ถ้ามีคนสั่งนะคะแม่เจ้ยก็จะมาเก็บผักหวานขายกัน ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ สวนผักหวานของลูกชายนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ